สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงของรายการดวงประจำสัปดาห์ ของวันที่ 5 พฤศจิกายน 2559 นะครับ ก็เข้าเดือนใหม่กันแล้วนะครับแต่ก็ยังอยู่ในช่วงของการถวายอาลัย ต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พ่อหลวงอันเป็นที่รัก ของปวงชนชาวไทยผู้ทรงเป็นเหมือนดวงใจของคนไทยทั้งประเทศ นะครับ ก็ ตอนนี้บรรยากาศของ เมืองไทยก็เป็นช่วงที่อยู่ในสภาวะที่หลายคนก็ยัง นะครับโศกเศร้านะฮะเพราะว่าเราได้สูญเสีย ดวงใจเราได้สูญเสีย แบบอย่าง นะครับแต่พระองค์ ทรง ได้เป็น มิ่งขวัญของประชาชน แล้วก็พระองค์ทรงงานมาตลอดระยะเวลา 70 ปี นะครับ มีใครทำงาน ได้เท่ากับพระองค์บ้างไหมหลายครั้งนะครับที่เราท้อหลายครั้งที่แม้แต่ตัวผมเองครับคุณผู้ชม นะครับหลายครั้งที่ผมร้องไห้ นะครับหลายครั้งที่ผมรู้สึก เหนื่อยกับชีวิต ปัญหาบางทีมันเยอะเหลือเกิน บางทีรู้สึกนะครับว่าเราเองเนี่ย เกิดความท้อแท้ท้อถอย แต่พอเราได้อ่านพระราชประวัติ เราได้อ่าน นะครับเราได้ฟัง เกี่ยวกับ การทำงานของพระองค์ท่านไม่ว่าจะเป็นที่ไหนเขาเล่ามาก็ตาม ผมจะรู้สึกได้ทันทีว่า เรามีแรง เรายังมีพ่อที่เป็นแบบอย่างให้กับคนไทย นะครับพระองค์ทรงเป็น กำลังใจแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนไทยรวมตัวผมเองด้วย ก็ อยากจะให้ทุกคน นำแบบอย่างที่ดีอันนี้นะครับถึงแม้พระองค์จะจากพวกเราไปแต่พระองค์ ยังมอง พวกเรา จากสวรรค์ลงมา เพื่อที่จะ เฝ้าดู ว่าลูกไทยหลานไทย จะทำยังไงกันต่อไป เพราะฉะนั้นเราเป็นคนไทยครับเราควรจะประกอบคุณงามความดีถวายในหลวงนะครับ ช่วงนี้ถ้าใครมาที่ตั้งหัวเสงนะครับก็ แวะมาที่ ออฟฟิศของผมโต๊ะดูดวงของผมนะครับเป็นโต๊ะเล็กๆนะฮะ เข้ามาได้นะฮะแล้วก็มาตรวจดวงชะตากัน ช่วงนี้ผมก็ต้องบอกว่าตัวเองก็ไม่ได้เป็นคนที่มั่งมีเงินทองอะไรนะครับ ก็เลยไม่สามารถที่จะทำอะไร ได้มากนะครับก็แค่ อยากจะทำความดีถวายพ่อหลวงก็คือในช่วงนี้นะครับ ใครที่มาดูดวงตรวจดวงประจำสัปดาห์หรือว่าจะเป็นตรวจดวงแบบละเอียดนะครับ7ตัว9ฐานนะครับดูดวงกันแบบปกติจะดูกัน500บาทมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่500บาทต่อดวง เหลือ200บาทครับ แล้วก็ดูดวงไพ่ยิปซีครับจาก300บาทเหลือ550บาท150บาท นะครับ ส่วนปัจจัยที่ได้จากตรงนี้นะครับอยากจะเอาไป ทำโครงการ ดีๆนะครับถวายเป็นพระราชกุศลให้แก่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับแต่ตอนนี้ผม ทำโครงการในเรื่องของการ ทำซีดีนะครับแต่ว่าคอมผมมันมีปัญหาคุณผู้ชม นะก็คือมันตอนนี้มันไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับได้แต่ก๊อป นะครับเป็นไฟล์ใส่ MP3 ใส่เป็น MP3 ใส่ในแฟลชไดรฟ์ นะครับก็จะแก้ปัญหาก็คือตอนนี้นะครับจะซื้อคอมใหม่สักตัวหนึ่งนะครับซื้อคอมใหม่เลยนะครับ ก็เพื่อที่จะ เอามา ทำแผ่นซีดีแผ่นธรรมะแจกทุกคนนะครับแผ่น พระไตรปิฎกแจกนะครับตรงนี้ก็มีเสียงอ่านพระไตรปิฎกอยู่ในมือแล้วก็กำลังจะแจกไปทั่วๆไปนะครับ แต่ว่าติดที่เครื่องไม้เครื่องมือมันไม่สะดวกก็เลยต้องเอา รวบรวมเงินตรงนี้นะครับแต่ผมอยากจะบอกว่า ผมขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยนะครับ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้สิ่งที่ผมคิดและสิ่งที่ผมหวังนั้นประสบความสำเร็จนะครับ ในเรื่องราวของการ จะทำความดีถวายพ่อหลวงนั้นผมคิดว่าทุกคนคงมีโครงการเอาไว้ในใจอยู่แล้วล่ะ ก็ขอให้ทุกคนมุ่งมั่นนะครับทำให้พ่อได้มีความสุข แม้แต่พระองค์ท่านนะครับจะไม่อยู่แล้วแต่พระองค์ท่านก็ยังเฝ้ามองพวกเราอยู่คนไทยให้กำลังใจทุกท่านนะครับ ดวงประจำสัปดาห์ของวันที่5จะเป็นอย่างไร ก็เรามาดูดวงกันเลยในช่วงนี้นะครับว่าดวงใครจะดีดวงใครจะเฮงหรือว่าดวงใครจะเป็นอย่างไร ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ครับได้ไพ่ นะครับแหมเห็นชัดกันไหมเอ่ย นะครับได้ไพ่ King of Swords นะครับ นะ เขาบอกว่าช่วงนี้นะครับ ปัญหาและอุปสรรคของคุณนะครับ คุณเนี่ยนะครับในสัปดาห์นี้คุณเป็นคนที่แกร่งและเก่งมากนะครับอะไรมานี้คุณสามารถแก้ไขได้หมด นะครับ ผู้ใหญ่นะจะเมตตาคุณจะเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะในเรื่องของการงานนะครับของคุณ ในช่วงนี้ต้องบอกว่าคุณกำลังจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงาน นะครับ กำลังจะมีผู้ใหญ่ให้โชคให้ลาภนะครับเข้ามาในชีวิตในช่วงนี้ ต้องบอกว่าใจเย็นๆครับทำอะไรก็แล้วแต่อย่าใจร้อนนะครับ ใช้สมองและความคิด นะครับให้ดีเลยเพราะคนเกิดวันอาทิตย์นั้นนะครับเป็นคนที่คิดใหญ่ทำใหญ่ และก็จะประสบความสำเร็จด้วยอาทิตย์นี้สัปดาห์นี้โชคดีครับส่วนการเงินนั้นต้องบอกว่าช่วงนี้มีเกณฑ์ใช้จ่ายเยอะนะครับแต่ว่ายังพอที่จะ ปรับเปลี่ยนได้นะครับยังพอที่จะวางแผนนะครับยังไม่ เขาเรียกว่าถึงใช้จ่ายเยอะแต่ก็ถ้าวางแผนดีๆก็ยังมีเหลือครับ ส่วนท่านที่นะครับ เรื่องในครอบครัวต้องบอกว่า ให้ระวังความวุ่นวายในครอบครัวระวังเรื่องของการมีปากเสียงหรือว่าให้ระวังเรื่องอารมณ์ร้อนของตัวเราเองท่านที่ยังโสดครับช่วงนี้ก็ยังโสดต่อไปนะครับ ท่านที่เกิดวันจันทร์ครับดวงของคุณจะเป็นอย่างไร นะฮะ ได้ไพ่ King นะครับ of Wands นะครับ King of Wands นั้นหมายถึง พระมหากษัตริย์นะครับพระมหากษัตริย์ แต่ยกค้านิดนึงนะครับ พระมหากษัตริย์นี้คือเป็นราชาแห่งไม้เท้านะครับช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่างานเยอะ นะครับโอ้ช่วงนี้คุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการงานนิดนึงนะครับเพราะว่างานเยอะจนเราเบื่อเลยเราเหนื่อยนะครับบางทีเราก็เหนื่อยเกินไปกับการทำงานบางทีเราก็คาดหวังอะไรมากเกินไปนะครับบางทีเราเหนื่อย นะครับช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่า ขยันนิดนึงครับอึดหน่อยสู้หน่อยคุณกำลังจะผ่านเกณฑ์ชะตาหรือกำลังจะผ่านสิ่งดีๆนะครับเขาเรียกว่า กำลังจะได้อะไรดีๆเข้ามาแล้วนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการใช้จ่ายการเงินการทองนั้น นะครับได้มาเท่าไหร่จ่ายไปเท่านั้นนะครับไม่ได้เก็บเลยในช่วงนี้ นะครับความรับผิดชอบลูกน้องนั้นกำลังจะทำให้คุณมีปัญหา ระมัดระวังด้วยครับนะครับในเรื่องของการเซ็น เอกสารสัญญาต่างๆบางทีคุณอาจจะทุกข์ใจในเรื่องของคนอื่นมากเกินไปนะครับหันกลับมาดูแลตัวเองบ้างนะครับดูแลสุขภาพตัวคุณเองบ้าง เรื่องของครอบครัวนะครับช่วงนี้ต้องบอกว่าสมาชิกในครอบครัวดีมากนะครับ คุณจะได้โชคลาภจากคนในครอบครัวของตัวคุณเองนะครับ ท่านที่ยังโสดครับเขาบอกว่าจะมีผู้ใหญ่หรือมีเพื่อนนะครับแนะนำนะครับคุณอาจจะได้ เจอคนที่ถูกใจก็ได้นะครับ ท่านที่เกิดวันอังคารครับดวงของคุณจะเป็นอย่างไร ได้ไพ่3ไม้เท้านะครับช่วงนี้ใจเย็นๆนิดนึงนะครับในเรื่องของการทำงานนะครับ เขาบอกว่าช่วงนี้เนี่ยถ้าคุณใจร้อนไปก็จะไม่ได้อะไรเลยนะครับค่อยๆทำค่อยๆคิดนะครับแต่ ในการงานของคุณนั้นในช่วงนี้คุณอาจจะทำงานหลายอย่างนะครับ คุณอาจจะทำงานหลายอย่างอาจจะทำให้คุณร้อนรนไปบ้างต้องถอยกลับมานิดนึงครับค่อยๆคิดค่อยๆแก้ไขปัญหานะครับงานทุกอย่างจะประสบความสำเร็จ ถ้าใครที่กำลังจะคิดเริ่มต้นงานใหม่ๆหรือว่า คิดจะหารายได้อะไรดีๆรีบทำครับ นะรีบทำเพราะช่วงนี้เป็นช่วงดวงขึ้นของคุณนะครับ ส่วนเรื่องของการเงินครับช่วงนี้ก็มีการใช้จ่าย นะครับเยอะพอสมควรนะฮะแต่เพียงแต่ช่วงนี้เนี่ยการขัดสนในเรื่องของการเงินไม่มีนะครับ ในเรื่องครอบครัวความรักนะครับต้องบอกว่า อาจจะมีความขัดแย้งกันบ้างก็ขอให้ใจเย็นๆนะครับคำพูดวาจาอย่ารุนแรงนะเพราะแรงไปก็ ไม่มีประโยชน์นะครับบางทีทำให้ตัวคุณเองนั้นเหนื่อยนะครับมากกว่า นะ ส่วนในเรื่องของคนที่ยังโสดครับช่วงนี้คุณอาจจะได้พบคนใหม่ๆนะครับเพื่อนใหม่ๆหรือว่านะครับ ได้พบได้มี การติดต่อนะครับกับ คนใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตของคุณเองนะครับ แล้วก็ ท่านที่เกิดวันพุธครับ ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรนะครับมาดูกันได้ไพ่นี้ครับ Queen of Wands นะครับแหม Queen มาเลยนะครับ ช่วงนี้ต้องบอกว่าความอ่อนไหวของตัวเราเองนะครับ ให้ระมัดระวังนะครับเรื่องราวของ การตัดสินใจช่วงนี้คุณอาจจะลังเลนะครับ ในการตัดสินใจหลายๆอย่างนะบางทีบางครั้งก็ ทำให้เราไม่มีความมั่นคง ในการงานช่วงนี้อยากให้คุณเด็ดขาดนะครับในเรื่องของการงานตัดสินใจไปเลยอยากทำอะไรทำเต็มที่ นะครับบางทีบางครั้งถ้าเราคิดมากเกินไปนั้นมันไม่ได้ดีอะไรขึ้นมาเลยนะครับไม่ได้มีอะไรดีขึ้นมาเลย นะที่สำคัญก็คือทำให้ตัวคุณเองนั้น นะครับเหน็ดเหนื่อยด้วยสิครับเพราะว่า บางทีเราคิดมากเกินไปไงนะครับส่วนในเรื่องของการเงินนั้นเขาบอกว่าบางทีคุณก็ นะช่วงนี้เป็นการใช้เงินตามอารมณ์เลยนะครับจ่ายยิบจ่ายยับจ่ายย่อยนะครับไม่รู้จ่ายอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ มันจนมันไม่เหลือนะครับมันไม่เหลือเลย สำหรับในเรื่องของความรักในเรื่องครอบครัวนั้นนะครับ บางทีบางครั้งช่วงนี้คุณอาจจะเผด็จการไปหน่อยเนาะนะครับโอ้นะบางทีก็ดูเหมือนกับว่าเอาแต่อารมณ์ตัวเองนะบางทีก็ฟังคนอื่นเขาไปบ้างก็ดี นะครับเพราะว่าเอาแต่อารมณ์ตัวเองมากเกินไปก็มักจะทำให้ตัวเรา นะครับ บางทีตัวเราก็ผิดนะครับบางทีตัวเราก็ผิดฟังคนอื่นเขาบ้างใจเย็นๆเวลามีปัญหา ส่วนคนที่ยังโสดครับ ต้องบอกว่าคุณต้องเปิดตัวเองนะครับอย่าปิดกั้นตัวเองมากนักเพราะบางทีบางครั้งในการปิดกั้นตัวเองการที่คิดว่าตัวเองเก่งคนเดียว นะครับฉันไม่ต้องมีแฟนก็ได้อะไรเงี้ยนะฮะ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องเสมอไปนะบางทีคุณเปิดตัวเองแล้วคุณอาจจะได้พบคนที่ดีก็ได้นะครับ เรามาดูท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีครับ วันพฤหัสบดีในช่วงนี้ได้ไพ่8ถ้วยนะครับโอ้ไม่ค่อยดีเลยนะครับ ให้ระมัดระวังปัญหา นะครับที่จะเกิดขึ้น ท่านที่ทำงานออฟฟิศหรือ อยู่หน่วยราชการต้องบอกว่า หรือท่านที่กำลังคิดจะเปลี่ยนงานนะครับต้องบอกว่าคิดหลายๆชั้นนิดนึงนะครับคิดหลายๆชั้นหน่อยเพราะว่าถ้าหากว่าคุณไม่คิดหลายชั้นนะครับคุณก็อาจจะนะฮะ ไม่ได้อะไรเลยนะบางคนคิดที่จะออกจากงานนะครับบางคนคิดที่จะเปลี่ยนแปลงงานของตัวเอง อย่าเพิ่งคิดครับบางทีเราต้องคิดหลายๆชั้นนิดนึง นะเพราะไพ่8ถ้วยนี่คือไพ่แห่งการจากลา ไพ่แห่งการเลิกล้างนะครับ อยากจะให้ทุกคนนั้นต้องบอกว่า ถ้าคุณคิดจะเปลี่ยนงานเปลี่ยนอะไรใหม่ๆนะครับบางทีบางครั้งก็ทำให้คุณเหนื่อยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ทำให้คุณนั้น มักจะตัดสินใจผิดพลาดอันนี้ผมต้องขออนุญาตเตือนว่า ใจเย็นๆครับอย่าใจร้อนเกินไปเพราะบางครั้งบางทีความใจร้อนมักจะทำให้เรา ตัดสินใจอะไรผิดพลาดอยู่เสมอๆครับ ส่วนเรื่องของการเงินนะครับช่วงนี้ ระมัดระวังการใช้จ่ายด้วยครับนะเพราะการเงินนั้นช่วงนี้มีเกณฑ์ใช้จ่ายอย่างมากนะครับแล้วก็จะมีเกณฑ์ที่จะ ใช้เงินก้อนใหญ่นะครับซึ่งลงไปอย่างเช่นคุณจะซื้อรถซื้ออะไรเนี่ยช่วงนี้อย่าเพิ่งซื้อนะครับเพราะถ้าซื้อออกไป มักจะเป็นผลเสียมากกว่าผลได้นะครับ ส่วนในเรื่องของ ความรักนะครับต้องบอกว่าอันนี้ไม่ค่อยดีเลยนะครับเพราะไพ่ใบนี้เนี่ยบ่งบอกในเรื่องของปัญหาในเรื่องของชีวิตคู่ นะครับอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกัน นะครับอาจจะมีในเรื่องของการอารมณ์นะครับที่พูดกันแรงๆนะครับ ก็ต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดด้วยครับ ส่วนในเรื่องของท่านที่ยังโสดครับช่วงนี้ต้องบอกว่า ใจเย็นๆนะครับยังไม่มีเข้ามานะครับยังโสดต่อไป ท่านที่มี วันเกิดนะครับเป็นวันศุกร์ ท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไร ได้ไพ่ใบนี้ครับ ได้ไพ่6ดาบนะครับ6ดาบ เป็น ผู้ชายคนหนึ่งนะครับค้ำถ่อเรืออยู่นะครับแล้วก็ดาบปักลงน้ำแสดงว่าปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่คุณเจออยู่ กำลังจะ ผ่านพ้นไปนะครับแสดงความยินดีด้วยครับนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับคุณกำลังจะเข้าสู่เส้นชัยแห่งความสำเร็จแล้ว บางทีบางครั้งตัวคุณเองนะครับ เก็บปัญหาเก็บความทุกข์มานานนะครับ ในไพ่ใบนี้บ่งบอกว่านะฮะความทุกข์ใจความกังวลใจความเครียดกำลังหายไป กำลังผ่านพ้นไปนะครับเจอกับสิ่งที่ดี นะครับคนที่กำลังเลือกงานนะครับก็จะได้งานที่สมมาตรปรารถนานะครับการเงิน นะครับสิ่งต่างๆก็กำลังจะดีขึ้นเพราะฉะนั้นอดทนอีกนิดหนึ่งก็แล้วกันในเรื่องความรักครับค่อยๆพูดค่อยๆจานะครับ นะปัญหากำลังจะถูกคลี่คลายนะครับด้วยตัวของมันเองนั่นเองครับ ท่านที่ยังโสดครับคุณก็ยังครองโสดต่อไปนะครับช่วงนี้เรียกว่าดวงคู่ยังไม่มีมาเลยเท่าไหร่นะครับ ท่านที่เกิดวันเสาร์ครับสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรครับ นะครับวันเสาร์ยังถือว่าโชคดี ได้ไพ่ Infinity นะครับไพ่ในเรื่องของรายได้และการเงินถือว่าโชคดีครับ นะครับเพราะไพ่ใบนี้นะครับเป็นไพ่เลข8เห็นไหม นะแต่เขาเรียกว่าเป็นไพ่2เหรียญนะครับ Infinity ในช่วงนี้คุณยังเก็บเงินไม่ได้นะครับเขาบอกว่าจะมีรายรับรายจ่ายรายจ่ายรายรับนะครับโอ้จ่ายเงินกันเป็นระวิงเลยนะครับ ในเรื่องของการงานครับช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ขยันมากนะครับทำโน่นทำนี่ทำนั่นทำโน่นทำนี่ทำนั่นผ่านไปเรื่อยๆนะครับแต่การทำงานของคุณนั้นนะครับคุณ มักจะประสบความสำเร็จ มักจะ มีรายได้เข้ามาเสมอๆนะครับเรื่องการเงินไม่ห่วงเลยนะครับในเรื่องการงานก็เช่นเดียวกันนะครับแต่นะครับ ก็มักจะเป็นคนที่นะครับชอบจุกจิกในช่วงนี้ต้องบอกว่าคิดจุกคิดจิกคิดเล็กคิดน้อยคิดเยอะนะครับ บางทีนะครับคิดมากไปนะจนทำให้ ไม่สบายใจเพราะนั้นก็ ไม่มีอะไรนะครับช่วงนี้มันก็ผ่านไปได้ในเรื่องของครอบครัวนะครับส่วนในเรื่องของคนรักหรือในเรื่องของ คนที่ยังโสดอยู่นะครับก็จะมีคนมาแอบชอบแน่นะครับจะมีคนมาแอบชอบจะมีคนมา ปิ้งปังนะครับก็อาจจะต้องบอกว่าช่วงนี้ ก็มองมองบ้างนะครับมองมองบ้างอย่าปิดตัวเองมากนะครับ ส่วนคนที่เกิดวันพุธกลางคืนครับได้ไพ่ใบนี้เลยนะครับ Ace of Pen Ace of Cup นะครับไม่ใช่ Pen เนาะ Ace of Cup หมายถึงอะไร หมายถึงว่าช่วงนี้นะครับจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความอุปถัมภ์เมตตาในเรื่องของการงานการเงินนะครับ และนะครับในเรื่องของความรักนั้นถือว่าโชคดีนะครับ เพราะดวงความรักดวงครอบครัวนั้นถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ไพ่ใบนี้เนี่ย เนื่องจากเป็น Age of เห็นไหมฮะครับนะเพราะฉะนั้นจะทำอะไรนะครับการงานก็มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์มีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือนะครับดีมาก ในเรื่องของการเงินนะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับมีผู้ใหญ่คอย support นะครับแล้วถ้าเป็นผู้ชายก็เขาบอกว่ามีเพศตรงข้ามคอยอุปถัมภ์ดูแลนะครับ แล้วก็ ส่วนในเรื่องของความรักและครอบครัวต้องบอกว่าช่วงนี้นะครับปัญหาทุกอย่างกำลังหมดไปนะครับท่านที่ยังโสดครับคุณอาจจะได้เจอคนที่อายุอ่อนกว่านะครับหรือต่างวัยเข้ามาชอบนะครับ นี่คือดวงประจำสัปดาห์ของสัปดาห์นี้ครับ นะสัปดาห์นี้ ของวันที่5พฤศจิกายนเป็นสัปดาห์แรกของเดือนนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมหวังว่า ผมคงจะได้รับการต้อนรับ จากสมาชิก YouTube Facebook หรือทุกสื่อโซเชียลนะครับใครดูคลิปนี้แล้วช่วยแชร์กันไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า บางคนกำลังหาทางออกกับชีวิต บางคนกำลังคิดไม่ตกว่าจะทำอย่างไรดี ก็ขอให้ทุกคน นะครับช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไปมากๆเพื่อที่จะนะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกคนครับ วันนี้ ผมอาจารย์หนุ่มสุรพรหมใจล่าต้องลากันไปก่อน โชคดีมีความสุขทุกท่านครับ สวัสดีครับ